สวัสดีครับ เคยสังเกตไหมครับว่าโลโก้ Visa เนี่ยเราเห็นอยู่แทบทุกที่เลย ทั้งบนบัตรตามร้านค้าหรือตอนจ่ายเงินออนไลน์ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าจริง ๆ แล้ว Visa เขาทำธุรกิจอะไรกันแน่ คือไม่ใช่ธนาคารแล้วก็เอ่อไม่ได้ออกบัตรเครดิตเองโดยตรงด้วยซ้ำแล้วเขามีรายได้จากไหน วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกธุรกิจของ Visa กัน โดยดูจากข้อมูลอย่างพวกรายงานทางการเงินที่เขาเปิดเผยออกมา อย่างฟอร์ม เท็น เค หรือ เท็น คิว ล่าสุด เพื่อให้เข้าใจโมเดลธุรกิจ จุดแข็ง ความท้าทาย แล้วก็มุมมองสำหรับนักลงทุนด้วยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า Visa เนี่ยเออไม่ใช่ผู้ออกบัตรไม่ว่าจะเป็นเครดิตหรือเดบิตนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ธนาคารด้วย แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่า Payments Network หรือเครือข่ายการชำระเงินค่ะ หน้าที่หลักคือเป็นตัวกลางเชื่อมโยงเอ่อคนหลักๆ สี่ กลุ่ม คือผู้บริโภคอย่างเราๆท่านๆ ร้านค้า ธนาคารที่ออกบัตรให้เรา แล้วก็ธนาคารฝั่งร้านค้าให้ทำธุรกรรมกันได้ ทั้งหมดนี้ผ่านระบบประมวลผลกลางของเขาที่ชื่อ Visa Net ค่ะ ให้มันสะดวกปลอดภัย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หมายความว่าเวลาเรารูดบัตร Visa เนี่ย จริง ๆ แล้ว Visa ไม่ใช่คนให้เงินเรายืม หรือรับฝากเงินเรา แต่เป็นคนเอ่อคอยจัดการระบบหลังบ้าน ให้การจ่ายเงินมันเกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เหมือนเป็นคนคุมระบบจราจรข้อมูลการเงินอะไรทำนองนั้น สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือปริมาณธุรกรรมที่มันผ่านระบบเขาเนี่ย มันมหาศาลมาก อย่างปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุด มีธุรกรรมที่ใช้แบรนด์ Visa ทั่วโลกเนี่ย รวม ๆ แล้ว สามร้อยสาม พันล้านครั้ง
สามร้อย กว่าพันล้านครั้ง
ใช่ค่ะ เฉลี่ยแล้วก็ตกวันละประมาณ แปดร้อยยี่สิบเก้า ล้านครั้งเลยนะคะ ซึ่งในจำนวนนี้ตัว VisaNet เองประมวลผลโดยตรงไปประมาณ สองร้อยสามสิบสี่ พันล้านครั้งค่ะ
โห วันละ แปดร้อยยี่สิบเก้า ล้านครั้งนี่มันเยอะมากจริง ๆ นะครับ แสดงว่าระบบ Visa Net นี่ต้องแบบว่าเสถียรมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ ต้องน่าเชื่อถือมาก ๆ
แล้วถ้า Visa ไม่ได้ทำตัวเหมือนธนาคาร ไม่ได้คิดดอกเบี้ยเงินกู้ รายได้หลัก ๆ ของเขามาจากไหนครับ
รายได้หลักของ Visa จะมาจาก สาม ส่วนใหญ่ ๆ ค่ะ หนึ่ง คือค่าบริการหรือ Service Revenue อันนี้จะคิดตามยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรค่ะ ยิ่งคนรูดเยอะ Visa ก็ได้ส่วนแบ่งตรงนี้เยอะ สอง คือค่าธรรมเนียมจากการประมวลผลข้อมูลหรือ Data Processing Revenue อันนี้คือค่าที่เกิดจากการใช้ระบบ VisaNet ทำรายการต่างๆ เช่น การขออนุมัติวงเงิน การ clearing การชำระบัญชีระหว่างธนาคาร แล้วก็ สาม ค่ะ คือค่าธรรมเนียมจากธุรกรรมระหว่างประเทศ หรือ International Transactions Revenue อันนี้ก็เวลาเราไปรูดบัตรต่างประเทศ หรือซื้อของออนไลน์จากเว็บต่างประเทศ ก็จะมีค่าธรรมเนียมส่วนนี้รวมถึงค่าแปลงสกุลเงินด้วย แต่ว่านะคะ รายได้พวกนี้เนี่ยจะต้องถูกหักลบด้วยส่วนที่เรียกว่า client incentives ก่อนค่ะ
Client incentives มันคืออะไรครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
มันคืออาเหมือนเงินสนับสนุน หรือส่วนลดพิเศษที่ Visa จ่ายให้กับ partner สำคัญสำคัญค่ะ อย่างเช่นธนาคาร สถาบันการเงินต่างๆ เพื่อจูงใจให้เขาออกบัตร Visa เยอะๆ หรือทำโปรโมชั่นส่งเสริมการใช้บัตร Visa ส่วนนี้จริง ๆสำคัญมากนะคะ มันไม่ใช่แค่ส่วนลดธรรมดา แต่เป็นเม็ดเงินจำนวนมากที่ Visa ใช้ เหมือนกับการลงทุนเพื่อให้ partner อยู่กับเขาในระยะยาว สร้างความผูกพันแล้วก็ทำให้คู่แข่งเข้ามาเจาะตลาดยากขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ ชัดเจนเลยครับ แสดงว่าโมเดลธุรกิจต่างจากธนาคารชัดเจนเลย คือเน้นเก็บค่าธรรมเนียมจากปริมาณธุรกรรม ไม่ต้องไปแบกรับความเสี่ยงเรื่องหนี้เสียเหมือนธนาคาร เหมือนเก็บค่าผ่านทางบนถนนดิจิทัลเลยนะครับ แล้วอะไรคือจุดแข็งสำคัญที่ทำให้ Visa ขยายเครือข่ายไปได้ทั่วโลกขนาดนี้ครับ
จุดแข็งสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ ขนาดของเครือข่ายค่ะ ที่ครอบคลุมกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลก บวกกับพลังของแบรนด์ Visa ที่แข็งแกร่งมาก ๆ เราจะเห็นเขาเป็นสปอนเซอร์งานใหญ่ ๆ ตลอด อย่างโอลิมปิก ฟุตบอลโลก เอ็น เอฟ แอล หรือแม้แต่ เอฟ วัน ก็มี การสร้างแบรนด์ให้คนเชื่อถือและยอมรับทั่วโลกแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่เอ่อคู่แข่งหน้าใหม่สร้างตามได้ยากมาก ๆ ค่ะ นอกจากนี้ Visa ยังได้ประโยชน์เต็ม ๆ จากการเติบโตของ E-commerce แล้วก็การที่สังคมทั่วโลกกำลังเปลี่ยนไปสู่สังคมไร้เงินสดมากขึ้นเรื่อย ๆ เขายังจับมือกับพวก Fintech เยอะมากนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้กว่า หกร้อยห้าสิบ รายเลย เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ ๆ แล้วก็ขยายการเข้าถึงบริการทางการเงินค่ะ
อืม จริงด้วยครับ แบรนด์เขาแข็งแกร่งจริง ๆ แต่ในโลกการเงินที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากขนาดนี้ ก็น่าจะมีความท้าทายหรือคู่แข่งที่น่ากลัวเหมือนกันใช่ไหมครับ มีอะไรที่น่ากังวลเป็นพิเศษบ้างครับ
แน่นอนค่ะ การแข่งขันสูงมาก มีทั้งคู่แข่งดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกันดีอย่าง Mastercard หรือระบบปิดอย่าง American Express แล้วก็มีผู้เล่นหน้าใหม่ๆ ทั้งกลุ่ม Fintech เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ รวมถึงระบบชำระเงินทางเลือกอื่น ๆ ที่แข็งแกร่งมาก ๆ ในบางภูมิภาค อย่างเช่น Alipay หรือ WeChat Pay ในจีน และที่น่าจับตามองเป็นพิเศษคือ พวกระบบชำระเงินแบบ Real Time ที่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐในหลาย ๆ ประเทศ อย่างเช่น FedNow ในสหรัฐ หรือ Pix ในบราซิลค่ะ ระบบพวกนี้ทำให้การโอนเงินระหว่างบัญชีธนาคารทำได้ทันที ต้นทุนต่ำ ซึ่งอาจจะเข้ามาเอ่อลดความจำเป็นในการใช้เครือข่ายบัตรในบางสถานการณ์ได้เหมือนกัน
อ๋อ ระบบของรัฐเองเลย
ใช่ค่ะ นอกจากคู่แข่งแล้วยังมีความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบด้วยนะคะ ซึ่งซับซ้อนแล้วก็แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศ อย่างในสหรัฐก็มีกฎหมาย Durbin Amendments ที่จำกัดเพดานค่าธรรมเนียมบัตรเดบิต ซึ่งกระทบรายได้ Visa โดยตรง หรือในยุโรปมี พี เอส ดี ทู ที่เปิดให้ผู้เล่นอื่นเข้าถึงข้อมูลธนาคารได้ง่ายขึ้น เพิ่มการแข่งขัน หรือบางประเทศอย่างอินเดียก็มีข้อกำหนดเรื่อง Data Localization ที่บังคับให้ต้องเก็บข้อมูลภายในประเทศเท่านั้น ยังไม่นับรวมความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ อย่างที่ Visa ต้องระงับบริการในรัสเซียไป หรือความเสี่ยงด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับธุรกิจแบบนี้ค่ะ
โห ฟังดูความท้าทายเยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งจากคู่แข่งเดิม คู่แข่งใหม่ แล้วก็กฎระเบียบที่ดูจะซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ และทั้งหมดนี้มันส่งผลยังไงต่อมุมมองการลงทุนในหุ้น Visa ล่ะครับ ยังถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนระยะยาวอยู่ไหม
อืม ถ้ามองในแง่พื้นฐานธุรกิจนะคะ Visa ยังถือว่าแข็งแกร่งมากค่ะ เปรียบไปก็เหมือนเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของระบบการเงินยุคดิจิทัลไปแล้ว มีการเติบโตของรายได้ที่ค่อนข้างสม่ำเสมอ แล้วก็มีการคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นอย่างต่อเนื่องด้วย ทั้งการซื้อหุ้นคืนอย่างปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ซื้อคืนไป สิบเจ็ด พันล้านดอลลาร์ ครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็อีก แปดจุดสี่ พันล้านแล้ว แล้วก็มีการจ่ายเงินปันผลด้วย ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จ่ายไป สี่จุดสอง พันล้านดอลลาร์ แถมยังมีการเข้าซื้อกิจการอื่น ๆ เพื่อต่อยอดธุรกิจอยู่เรื่อย ๆ ด้วย อย่างล่าสุดก็มี Pismo กับ Feature Space แต่ว่านะคะ แม้พื้นฐานจะดีเติบโตได้ คืนกำไรผู้ถือหุ้นสม่ำเสมอ แต่ความเสี่ยงเรื่องการแข่งขันกับกฎระเบียบที่เราคุยกันไป ก็เป็นเรื่องจริงที่ต้องจับตาดู การตัดสินใจลงทุนก็คงต้องชั่งน้ำหนักปัจจัยเหล่านี้ประกอบกับราคาหุ้นในปัจจุบันด้วยค่ะ ว่ามันสะท้อนความเสี่ยงพวกนี้ไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว
ครับ วันนี้ก็ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับว่าจริง ๆ แล้ว Visa ไม่ใช่แค่โลโก้สวย ๆ บนบัตรพลาสติก แต่เป็นเครือข่ายเทคโนโลยีการชำระเงินขนาดใหญ่ ที่เป็นเหมือนเส้นเลือดหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจดิจิทัลทั่วโลกเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า ในขณะที่เทคโนโลยีการชำระเงินรูปแบบใหม่ๆ มันเกิดขึ้นตลอดเวลาเลย ทั้งแบบโอนตรงระหว่างบัญชีหรือ account to account ที่เราเริ่มเห็นกันมากขึ้น หรือพวกระบบที่ใช้บล็อกเชน หรือแม้กระทั่งสกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลางหรือ ซี บี ดี ซี ที่หลายประเทศกำลังศึกษาและอาจจะนำมาใช้ในอนาคต ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ Visa จะสามารถปรับตัวแล้วก็รักษาความได้เปรียบในฐานะผู้นำเครือข่ายการชำระเงินระดับโลกต่อไปได้ยังไงในระยะยาว อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ